สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ เนื้อผัดน้ำมันหอยนะครับ ในสไตล์ของเด็กเดินเนื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันได้เลยนะครับ เรามาดูส่วนประกอบหลักๆของการทำเนื้อผัดน้ำมันหอยกันนะครับ อย่างแรกก็คือ เนื้อวัววันนี้ผมเป็นใช้เนื้อวัวส่วน สันนอกนะครับ ที่เลาะเอาแต่ตัว เนื้อแดงเขาเลยนะครับ แล้วก็หมักเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการหมักยังไงเนี่ยกลับไปดู คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมมี วิธีการทำอยู่นะครับ ผักวันนี้ผมใช้เป็น หน่อไม้ฝรั่งนะครับ แล้วก็จะมีกระเทียมสับ ผมจะเพิ่มความเผ็ดร้อนไปนิดหน่อยด้วยพริกแห้งหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็จะ ผมจะ ผสมเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยในถ้วยก่อนที่จะไปผัดเลยนะครับ ในถ้วยที่มีแล้วที่ใส่ไปคือมีแป้งมันนะครับ แล้วกับ น้ำพริกเผานะฮะนิดนึงผมต้องการเนื้อ ของผัดนี้นิดนึงก็เลยใส่น้ำพริกเผาไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสนะครับ พริกไทยป่นนะครับเป็น ชอบมากก็ใส่มากได้นะครับ ชอบน้อยก็ใส่น้อยๆ แล้วก็น้ำสต๊อกนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มแล้วเพราะว่าตอนหมักเนื้อก็มีน้ำตาลอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้ตัวพริกเผาที่ผมใช้ตัวนี้ก็มีรสหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็จะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวคนให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวไปไปผัดกันเลยนะครับ มาเริ่มลงมือทำเลยนะครับ ผมใส่น้ำมันแล้วก็ตามด้วย กระเทียมนะครับ แล้วค่อยผัดกระเทียมให้เขา ส่งกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสเลยนะครับ พอผัดซอสเริ่มเหนียวขึ้นมันหน่อยนะครับ ก็ตามด้วยเนื้อเลยครับ วันนี้การผัดของผมจะผัดในสไตล์แบบแห้งๆครับ จะไม่มีน้ำเจิงแบบทั่วไปที่เห็นกันนะครับ พยายามผัดให้ตัวซอสเนี่ยเคลือบกับเนื้อได้ทั่วถึงนะครับ ผมจะเติมมิรินลงไปหน่อยนะครับ ให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นมาด้วยนะครับ นี่เนื้อเราก็เริ่มจะสุกนะครับ ตามด้วย มันฝรั่งนะครับ ขอโทษครับ หน่อไม้ฝรั่งไม่ใช่มันฝรั่งนะ มันฝรั่งผมจะไม่ทำให้สุกมากนะ ผมต้องการเคี้ยวยังมีความกรอบอยู่นะ ถ้าผัดนานเกินไปเนี่ยมันฝรั่งก็จะนุ่มนะ เคี้ยวไม่สนุกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ เป็นพริกแห้งนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนความหอมอีกนะครับ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็สุกดีแล้ว เดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วก็ชิมกันเลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อผัดน้ำมันหอยนะครับ เมนูในวันนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงบ้างหน้าตาออกมาก็น่ากินดีนะครับ วันนี้ผม ไม่ได้กินกับข้าวนะครับพอดีผมมีหมั่นโถก็จะกินกับหมั่นโถดูนะครับ <coughs> ก็น่าจะอร่อยดี กลิ่นหอมนะครับ เริ่มที่ตัวเนื้อก่อนนะครับ เนื้อเนี่ย หมักได้นุ่มพอดีเคี้ยวแบบ นุ่ม เรียกว่าหยุ่นหยุ่นนุ่มนุ่มนุ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ รสชาติออกมาเนี่ยก็ เป็นออกรสเค็มนะครับ เค็มแบบกลมกล่อมมี หอมพริกเผานิดหน่อย มีหอมน้ำมันหอย มี ความเผ็ดนิดๆจากเวลาเราเคี้ยวโดนพริกแห้งที่ใส่เข้าไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรสชาติที่อร่อยพอดีเลย และกินเข้ากับหมั่นโถได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปเนื้อผัดน้ำมันหอยไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็รบกวน ท่านผู้ชมนะครับช่วยกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิป อาหารดีๆมานำเสนอกันอีกไปต่อไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ